น้องมึงขี้เก๋ครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนนะวะ เบา เบาตึกซึกบ่ กำลังอยู่ขั้นตอนการนวดขี้เก๋และก็การผสมการแกงครับพี่น้อง ท่านฤาษีก็กำลังวัดไปเลยบุ โอ้ กำลังเฮ็ดไปเลยท่าน สวัสดีครับ กำลังเฮ็ดไปเลยเนาะ
ว่าละเฮ็ดแบบเว้ย
เฮ็ดแบบ โอ้ อย่าเฮ็ดสระบั้งไฟบ่ สระบั้งไฟ บั้งไฟไอ้ 10 ล้านเฮาเนาะ
แม่นครับ ยังคิดอยู่ว่าเราสระไปเชื่อบั้งอยู่ เราบั้งมาเชื่อสระ
โอ้ ใส่ไม้ยูคาเนาะปีนี้เนาะ
แม่นครับผม
ไม้ยูคาลิปตัส อาศัยมันเบาเนาะ
มันเบา แต่หาง่าย
โอ้
ผู้เห็นได้
แม่น ที่ต้องได้ไปขึ้นภูขึ้นผาเมื่อย เฒ่าแล้วเนาะ
สงสัยเฒ่าก็แล้ว ตามสบายครับ ตามสบาย
ครับ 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 โอ้ สวัสดีครับช่างเอว
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ กำลังเฮ็ดไปเลยครับตอนนี้
เฮ็ดทั้งสองอย่างไปแล้วครับ
บ่
หลายอย่างเฮ็ด
บ่ แกงขี้เก๋บ่
แกงขี้เก๋เนาะ
แล้วก็นวดขี้เก๋นำเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งช่างเอวแกงขี้เก๋ครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือถ่านที่บดแล้วครับพี่น้อง มันก็จะไปผสมเดียวครับ โพแทสเซียมไนเตรตครับพี่น้อง ปุ๋ยครับ สูตรปุ๋ย สูตรประหยัด เดี๋ยวเพิ่นก็กำลัง มื้อนี้เพิ่นแกงปุ๋ยครับ มีน้ำแกงขี้เกียจล้างแล้วไปแล้วครับ น้ำปูนบุ้ยๆ ครับพี่น้องคุณนะ ปานกระทะทองแดง ช่างแจ๊กับช่างน้องยุ่งก็กำลังจะนวดขี้เก๋ครับ สวัสดีครับช่างแจ๊ครับ สวัสดีครับ คือช่างน้องยุ่งครับ กำลังทำท่าจะปล่อยสระอยู่ครับนี่ โอ้ ต้องเหียแท้ ต้องเหียแท้ เป๊ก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  ยุ่งครับ กำลังการเนาะ กำลังการ กำลังการ ครับ กำลังมิกซ์ กำลังผสมให้มันเฮาเดียวครับ บ่าวดมพาพี่น้องมาเบิ่งแบบใกล้ชิดแบบมองๆ เลยครับพี่น้อง คือมีแต่คือดำทันทีครับพี่น้องนี่ ร่างกายสีดำครับพี่น้องนี่ มือบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
นั่นล่ะ แม่นมัน ไว้ แม่นมันเนาะ เบิ่งมองที่เกียร์กัน แม่นมันแห้ง
เดี๋ยวจะออกมา อยู่ที่ไหน อยู่เถียงเจ้าเนาะ
นี่เฮาจะเผาถ่านนี่
โอ้ เหลืออยู่ เอาไว้เถอะ เดี๋ยวมาเนี่ยครับ อันนี้มีทางที่
ลองมึงขี้เก๋ครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนแท้วะ นี่ แห้งบ่พี่น้อง
มันเบา ตั้งเบาบ่ คือโคแมวกดๆ จ้ะ
เบา เบาตึกซึกบ่ เบาตึกซึก
ยก ยกไม้ แปลงไม้
เดี๋ยวจะได้เดินมาทางใดนะ เดี๋ยวยก ยก ยก
ห่อให้เลยกัน
วาง ดู ตัวที่มาดูบ่ให้ดู
นี่เป็นรางอัดบั้งหมื่นครับพี่น้อง
อะไรต่ำพอดี ตาม
เอาแต่นี่เสริมกัน
ตาม ไป ไป จูดวันจันทร์
จูดวันจันทร์เนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้กับผมบ่าวดมลูกดกก็ได้อำลาพาจากไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ ช่างเอี่ยว สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม